ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่ปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมคะคุณยายใจแทบขาดเลยนะเนื่องจากว่าอดีตลูกเขยค่ะมาชิงตัวหลานอายุแค่2 ขวบเศษไปนะคะคุณยายเนี่ยกรีดร้องแล้วนะคะขอความช่วยเหลือแล้วก็สู้ไม่ได้เนื่องจากว่าอดีตลูกเขยพาเพื่อนมาด้วยเพื่อนของอดีตลูกเขยก็ดึงรั้งทางคุณยายเอาไว้นะคะดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนค่ะ
ไม่เอาครับโอนไม่ทำอย่างนี้ครับ สิทธิ์ของผมผมจะพาลูกไปเที่ยว ไม่เอาครับ ผมจะพาลูกไป ไม่ เที่ยว เอาครับ ไม่เอาหนูอย่าทำอย่างนี้ ไม่เอา หนูอย่าทำอย่างนี้เลยขอโทษขอร้องเถอะลูกไปอย่าทำอย่างนี้โอ๊ยไม่เอาโอ๊ยไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ทำอย่างนี้เลย
โอ้เสียงคุณยายคือร้องดังมากนะคุณผู้ชมเนื่องจากว่าตกใจด้วยนะคะแล้วก็เป็นห่วงหลานด้วยและสุดท้ายเนี่ยอดีตลูกเขยที่ชื่อในอ้นนะคะก็ชิงตัวหลานอายุ2 ขวบครึ่งไปได้นะคะ เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยคุณยายจินตนาอายุ53 ปีค่ะพยายามสู้สุดชีวิตแล้วนะตามที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็ได้ยินนะคะแต่ก็สู้ไม่ไหว คุณยายไปที่โรงพักเลยค่ะสภ.ปลวกแดงนะไปพร้อมกับคุณตานะคะก็เดินทางไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ตำรวจติดตามตัวหลานชายคืนมาทราบว่าคนก่อเหตุเป็นอดีตลูกเขยที่เลิกรากันไปตอนที่คบอยู่กับลูกสาวเนี่ยก็คือไม่ได้จดทะเบียนสมรสแล้วพอเลิกรากันก็เห็นว่าเขาอยากได้ลูกแต่ด้วยความที่ไม่มีทะเบียนสมรสสิทธิ์เลี้ยงดูก็อยู่แต่กับแม่แต่ว่าก็ไม่ได้กีดกันนะคะช่วงที่เกิดเหตุลูกสาวไปทำงานลูกสาวไม่อยู่ผู้ก่อเหตุคืออดีตลูกเขยก็เข้ามาหาหลานนะคะซึ่งก็คือลูกของเขาทางครอบครัวไม่ได้กีดกันก็ยังให้เขากอดเขาหอมกันตาม
ครับ
ใช่ค่ะ
ปกติ ไม่คิดว่าอยู่ๆก็จะมาชิงไปแบบนี้ตอนนี้คุณยายบอกใจจะขาดและเป็นห่วงหลานมาก
ป้าสู้เขาไม่ได้ป้าสู้เต็มที่แล้วป้าใจจะขาด
มาสองคนใช่ไหม
ตอนนั้นก็พยายามปกป้องหลานอย่างเต็มที่แต่ยายสู้เขาไม่ไหวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะอยากให้ตำรวจพาหลานคืนมา
ใช่ค่ะคนที่เคยก่อเหตุที่บอกว่าจะอุ้ม จะมาอุ้มน้องแต่ถ้าตอนนั้นถ้าตำรวจเขาดำเนินคดีไม่มีเรื่อง
ฟังเสียงคุณยายจินตนาหน่อยนะคะคุณยายของเด็กค่ะ
ใช่ค่ะป้า ใช่อยากได้หลานคืน ใจจะขาดแล้วค่ะ
ตอนนี้คิดถึงหลานใช่ไหมแม่
คิดถึงค่ะหลานพี่สาวเขาก็บอกว่าคิดถึงหลานป้าสู้เขาไม่ได้ป้าสู้เต็มที่แล้วป้าใจจะขาด
เขามาสองคนใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะไอ้คนที่เคยก่อเหตุที่บอกว่าจะอุ้มจะมาอุ้มน้อง แต่ถ้าตอนนั้นถ้าตำรวจเขาดำเนินคดีไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
อืม
แต่รอขึ้นศาล
ครับ
รอขึ้นศาลแล้วนี่ผ่านมา2 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ก็มาเกิดเหตุซ้ำอีก
ใช่
คือรอบนี้คุณแม่เด็ดขาดแล้วใช่ไหม
เด็ดขาดแล้วค่ะ ขอให้ได้หลานคืนเถอะ เลี้ยงมาก็รักค่ะทำงานได้เท่าไหร่ให้หลานหมดเลย อันนี้จะกินข้าวหรือยังไม่รู้ได้กินนมหรือยังก็ไม่รู้ ป้าเสียใจมากเลยสงสารหลาน ไม่นึกว่าเขาจะเลวได้ขนาดนี้
ไปตามกฎหมายนะครับ
ใช่ค่ะป้า
โอ้คุณยายร้องไห้ใจจะขาดนะสะอึกสะอื้นเลยนะคุณผู้ชมนี่ตุ๊กตาของหลานนะคะทีนี้แม่เด็กค่ะชื่อคุณพรจรัสอายุ29ปีเนี่ยบอกว่าก็เลิกกับสามีคนนี้ไปปีกว่าแล้วไอ้ที่เลิกเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้เขาก็ทำร้ายร่างกายมาตลอดขนาดตอนท้องเนี่ยยังทำร้ายร่างกายเลยแล้วเคยขู่จะฆ่ายกครัวด้วยก็เลยเลิกลากันวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอไม่ได้อยู่บ้านนะคะเพราะว่าแม่ก็เป็นห่วงว่าไอ้ผัวเก่าเนี่ยจะกลับมาทำร้ายก็เลยให้คุณพรจรัสแม่เด็กเนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะคะแล้วเดี๋ยวแม่จะดูหลานให้แต่สุดท้ายก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ก็โชว์ร่องรอยแผลให้ดูนะคะว่าเคยถูกทำร้ายยังไงอย่างก่อนหน้านี้เมื่อ7มีนาคมที่ผ่านมาอดีตสามีคนนี้ที่ชื่ออ้นเนี่ยนะก็มาติด GPS ไว้ที่มอเตอร์ไซค์ของเธอแล้วก็ขับตาม
ครับ
สะกดรอยเธอแล้วไปปาดหน้าจะฉุดเธอขึ้นรถด้วยนะคะ แต่ครั้งนั้นน่ะฉุดไม่สำเร็จนะยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีอยู่เลยนี่ไอ้ GPS ที่ว่านะคะ
ครับ
โดยครั้งนั้นอดีตสามีอ้างว่าโมโหที่ถูกกีดกันไม่ให้เจอลูกแล้วก็มาก่อเหตุครั้งล่าสุดนี้คุณยายบอกคุณยายไม่ได้กีดกันเลยนะคะก็ยังให้เขามาเจอกันได้มากอดกันได้มาหอมกันได้อยู่เลยนี่ตอนนี้คุณแม่เด็กเนี่ยไปแจ้งความเพิ่มเติมข้อหาพรากผู้เยาว์นะคะส่วนคุณยายเนี่ยแจ้งความข้อหาทำร้ายแล้วก็บุกรุกนะคะฟังเสียงแม่เด็กหน่อยค่ะ
เลิกกันเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเขาทำร้ายร่างกายแต่เขาขู่เราว่าถ้าเราเอาลูกออกมาเขาจะฆ่าเราแล้วก็ ทำครอบครัวเราด้วยอะไรเงี้ย
ก่อนหน้านี้เขามีความพยายามที่จะมาชิงตัวแบบนี้ไหมครับ
มีค่ะแต่ว่าก็คือแจ้งความ เขาเคยมาที่บ้านแล้วจะเอาลูกเราไปแล้วก็จะเอาหนูไปแต่หนูไม่ไปไงคะเพราะว่าเราเคยโดนทำร้ายร่างกายแล้วตำรวจก็มาเอาลูกไปให้เขาอุ้มเขาไม่แม้กระทั่งจะมองหน้าลูกเขายังไม่มองเลยค่ะ
ตกใจไหมครับที่เขาเอาไปวันนี้
ตกใจมากทำตัวไม่ถูกตอนนี้จิตใจย่ำแย่หัวใจแตกสลายแล้วค่ะเพราะว่าห่วงความปลอดภัยลูกมาก
แล้วก็คดีที่ เลิก
เดี๋ยวก็ต้องติดตามดูกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไงนะตอนนี้เขายังไม่ได้ลูกไม่ได้หลานเขาคืนเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ แต่ว่าคนที่เอาไปก็เป็นพ่อเด็ก
พ่อเด็ก
เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้เป็นคนแปลกหน้าอะไรอ่ะเด็กพ่อเด็กก็คงจะไม่ได้เอาไปให้อดให้อยากหรอกมั้งนะฮะแต่อย่างว่าแหละเคยมีประวัติทำร้ายเมียเนี่ยเมียก็ไม่อยากจะให้ลูกอยู่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะยังไงต่อนะ